กูก็ไหนก็เนาะไอ้แขกมีมันมีเอ มันมีเอแล้วก็ อันนี้ตั้งหัวหน้าเขาว่าให้มาเพียวไปนั่งหลังอินรู้ดีกว่าอันนี้เป็นดีเขาขายเหตุการณ์ไว้ค่ะอยู่ไว้ภายหลัง โครงการเฮาค่ะเนาะ ไหนค่ะเหมือนที่ไหนค่ะกูก็ ปุ๊บนี่ ในก่อไม้ยากก่อไม้ค่ะเนาะเป็นก่อไม้สร้างห้าก่อไม้สั่งไหนกูก็ นี่ เป็นชื่อไหนอ่ะ อันนี้ก็มาย่าจอมหิมห้วยเนาะก็ เอ้ย ย่าอะไรโอ้ยอ่ะ ฮะ
ฮะ
ย่าอะไรโอ้ยอ่ะ
ยา ข้าวอุ่ยอะ
สาวโอ้ยอ่ะ <laughs> เออย่าโมหน่อยย่ามแค่ไหม กำเป็นให้เป็นให้เมากว่าแทงตั้งบุญวะ นี่ตัดต้นไม้สังหญ้าต้นไม้สังได้วะมันเข้ามาในคู่ได้วะนี่
Rồi. Làng rồi rồi.
นี่ที่มา โอ้มันก็เป็นป่าแล้วด้วย เออจัดได้จัดได้จัดมาได้หมดเลย
Không ai. Rồi.
เออบอกว่า
Tôi thấy chia xuống chia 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 mà.
มันปิ้งไปตั้งห้าหน่ะนะมา โอ้ ใน ยากก่อไม้ตั้งเฮาเหลียก็ เอ้ยจานลงแกหนามันดึกขึ้นหนามา ต้องไปหันปางแล้วไอ้เลย เนาะ เอาปังปังไว้ ปังอะไรอ่ะ
เอาแล้วเนาะ
เอาเนี่ย เออ มันสามันนี่อันนี้ได้อันใหญ่นะอันปอดนะ
นี่น่ะ
เออ อันซ้ำมันเนี่ย
แห้งน่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเออจานได้จานได้ เฮ้ยเฮ้ยเนาะไปโลเล่นเนาะ โอ้ปังว่ะตัวหนึ่ง เยี่ยมมากเออปฏิยาวนะเอานี่ กับปลามุ่นตัวใหญ่มันว่ะ นี่ก็มีไอ้นี่
เออนาแล้วเลย
นาล้น บักคือบักกานี่ ที่ทางต้นไหนนะ
อยู่นะ
เดี๋ยวตัดลงสูงตัดเป็นนั่นนั่นกิ่งนั่น เอาไปไหนตั้งอย่าง
แต่แน่น้อย
ใช่ไหม มาปังไปไหนได้เนี่ย ก็ คือตั้งบนเนี่ยที่เอาชื่อเนี่ยหัวนี่ นี่ นี่ เฮาเลยแหละมุนมัวตั้งนี่ อันนี้ที่ตัดก่อนนี่คือไปสู้ไปสร้างจริง ก็นี่
ไอ้น้อยแยกคุณมาแยกคุณหนึ่ง
ตัดนะ ฮะ นี่เข้ากันในหู้เขานั่นเข้ากันในหู้เขาหนาไม่อุ่น อันนี้เขาดูแลตัดเห็ดจันลงก่อนนี่ โอ้
โอ้ย
โอ้ลงลงอ่ะ <laughs> เถื่อ ตีเถื่อกันเลย ตีเถื่อ
แกมา รอป่ะพี่ปีมั้งกัน
ฮะ ขึ้นอยู่ช่องขึ้นอยู่มั้งมา จะเดิน มันคุยหนู
มามาล้อไหมมั้งเนี่ย ไม่ได้ใจล้ออ่ะอย่างเยอะนะดิ ใจล้ออันปีอันป้านลงก่อนนี่
คือก็ในก็ตาดำไปตันยาวกันเนาะฝนก็ซ้ำมาว่าอ่อนกันไปผลเข้าก็เป็ดเสียวค่ะฝนซ้ำตกแห้งค่ะอันนั้นก็ตาดำไปตันยาวค่ะเนาะ ฝนตกแห้งยาวก็กลางวันค่ำยาวในอ่อนกันเมื่ออาบน้ำสีเลิกกันกันกูก็กว่าเย้าค่ะ ต่างวันมาเย้าจังก้อยมาตัดเที่ยงค่ะสั่งว่าแขกอำมีแขกมีเอจึงไหนคะเนาะ อย่าลืมกดติดตามและกดปันแรงใจกันพ้องคะนะกูก็ไม่สูงค่ะ